สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูเนาะตกนิดเดียวก็ท่วมแล้วเนาะในซอยบ้านแม่น้องกวางเนาะ ดูนะ ตกนิดเดียวเองนะตกไม่เยอะนะตกแป๊บเดียวก็ดูเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่าจะท่วมบ้านแม่น้องกวางเลยเนาะ เต็มเลยนะหน้าบ้านแม่น้องกวางเนาะ ตกนิดเดียวก็ท่วมแล้วค่ะตกนิดเดียวก็ท่วมแล้วเนาะ เต็มเลยหน้าหน้าหน้าห้องแถวแม่น้องกวางเนาะ ไม่ได้ไปถ่ายทางโน้นนะ เดิน น้ำมันคันนะก็เลยไม่ไม่ไม่ได้เดินลงไปเนาะ เพราะว่าน้ำทาง โน้นนะก็ไหลมาคึงอยู่ทางนี้นะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าต้องทำเองเนาะเพื่อนๆเนาะต้องทำเอง แต่ว่า เราแยงท่อทางนี้มันก็จะลงเร็วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้าน แม่น้องกวางชาแนลเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะเริ่มลดแล้วนะเพื่อนๆนะ เริ่มลดแล้วนะมันลงเร็วนะน้ำลงเร็วมากเลย ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ มันจะถึงประตูบ้านเลยนะ